ที่ทาน All Plus ก็เพราะว่าปกติเป็นคนชอบสังสรรค์ออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ่อยนะคะ ก็จะอดนอนเยอะ แล้วก็ตื่นเช้ามาทำงาน ทีนี้ All Plus ทำให้รู้สึกสดชื่นเวลาตื่นเช้า แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็เวลาดื่มเข้าไปก็ หลับสบาย ทำให้พักผ่อนได้เพียงพอค่ะ ทานมาเยอะมากค่ะ วิตามินเมื่อก่อนจะเป็นขวดๆแล้วก็เป็นเม็ดๆแต่ว่าต้องพกเยอะมากแล้วก็พกพาไม่สะดวกเลยอะค่ะ แล้วก็เห็นผลได้ช้า ก็เลยเลือกทาน All Plus แทนค่ะ All Plus ทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ เพราะว่าอดนอนเยอะ แล้วก็ ตอนตื่นเช้ามาทำให้สดชื่น ตอนกลางคืน พอดื่มของตอนเย็นเข้าไปก็ทำให้หลับสบายนะคะ แล้วก็รู้สึกตัวเองเหมือนย้อนวัยกลับไป สดใสขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ ทาน All Plus มาประมาณ 3 เดือนได้แล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากค่ะ ภูมิแพ้ลดลงเห็นได้ชัด แล้วก็ทำให้ผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็รูปร่างสัดส่วนลดลงด้วยค่ะ น้ำหนักลดลงเยอะมากค่ะ บอกต่อทุกคนรอบข้างทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ